นโยบายอาหารกลางวันฟรีของประเทศจีนเป็นยังไงมาดูกันค่ะ จุดประสงค์หลักๆของนโยบายนี้นะคะ ก็คือให้เด็กมีกินอยู่กิน แล้วก็เด็กนะคะจะได้มีสารประโยชน์ที่เท่าเทียมกันนะคะ เขาตั้งกฎอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าอาหารกลางวันเนี่ยต้องมีกับอย่างน้อย สาม อย่างค่ะ แล้วก็ต้องมีเนื้อสัตว์อย่างน้อย หนึ่ง อย่างนะคะ โดยทุกๆสัปดาห์ค่ะ ห้ามมีอาหารซ้ำกันค่ะ นี่ก็คือรูปอาหารกลางวันปกติของนักเรียนจีนนะคะ ในประเทศจีนค่ะ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วนะคะ เพื่อที่ให้อาหารเนี่ยมีประโยชน์จริงๆนะคะ ผู้ที่ทำอาหารหรือว่าผู้ให้อาหารเนี่ยจะต้องทำเมนูล่วงหน้านะคะ โดยต้องผ่านการดูแลของนักโภชนาการค่ะ ส่งให้รัฐบาลท้องถิ่นของประเทศจีนเช็คดูก่อนนะคะ เมื่อเช็คผ่านแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการทำอาหารตามนั้นเลยค่ะ แล้วก็รัฐบาลจีนนะคะ ก็จะมีการเช็คดูเป็นระยะระยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่พอแล้วนะคะ ก็คือว่านักเรียนยังสามารถให้คำแนะนำนะคะ โดยบางครั้งนะคะ โรงเรียนก็จะมีการปรับเปลี่ยนอาหารนะคะ ตามความแนะนำของนักเรียนค่ะ ไม่พอนะคะ วันนี้ยังมีอาหารมหาวิทยาลัยให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารในมหาวิทยาลัยค่ะ รูปโรงอาหารของมหาวิทยาลัยทั่วๆไปของประเทศจีนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เวลาเช็คเอาท์คือพี่บอกว่าอยากจะบอกเลยว่ามันแบบล้ำมากๆ คือตอนแรกที่พี่ไป พี่แบบงงมากๆ อันนี้คือสี่ปีที่แล้วนะคะ รูปก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จริงๆ อันนี้คือจริงๆ คือเราใส่อาหารใช่ไหม แล้วก็ใส่บนถาดอาหารแล้วก็วาง มันจะคิดเงินเลยค่ะ คือตอนแรกพี่ไปพี่ยังงงอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จริงๆ อันนี้คือจริงๆ ไม่ได้โม้ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย คือเขาจะแบบแค่วางถาดอาหารแล้วก็คิดอาหารให้เราคิดราคาอาหารได้เลยนะคะ อันนี้คือในมหาวิทยาลัยค่ะ ถ้าอยากรู้อะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามได้นะคะ แล้วก็กดไลค์กด follow ค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย